สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่ศรีสิพาเที่ยวเด้อจ้า มื้อนี้พาวัดไปวัดปากแซงจ้ะ เริ่มมาทีแรกก็ต้องถ่ายกับป้ายก่อนนะเนาะ ป้ายเดินทางบาดนี้ เดินทางไป ขึ้นโนนขึ้นเขา ขึ้นโนนขึ้นเขา ขึ้นโนนขึ้นเขาไป พี่น้อง ไปเรื่อยๆ เป็นเนี่ย ทางก็เป็นแนวนี้นะคะ ขึ้นโนนขึ้นโนนไป สองข้างทางนี่ก็เป็นกกไม้เขียวชอุ่ม มาฮอดวัดแล้วเด้พี่น้อง บาดนี้ เข้ามาฮอดลานวัด เฮาก็สิมาพ้อพญานาคนี่ รูปปั้นพญานาคสองตน สองตนสององค์นี่ละเพิ่นว่า บาดนี้มันก็สิมีลานเนาะ ลานหม่องนี้ก็สิเป็นภาพวาดสามมิติโพน บาดนี้เฮาก็สิย่าง ย่างมาบาดนี้ ย่าง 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 ย่างมาพุ้น แผงลอตเตอรี่ก็มีเด้พี่น้องเด้ บาดนี้เฮาก็สิย่างมา ย่างเข้าไปสิว่า พาไปไหว้พระหั้นนะ บาดนี้เฮาก็ย่างมาซะก่อนเนาะ ค่อยย่างกันมา ชมบรรยากาศมา สองฝั่งโขงมาบาดนี้ ย่างมาเรื่อยๆ ย่างมาเรื่อยๆ พุ้น น้อยๆ แน่ๆ ก็มาวัดไหว้พระเด้ มื้อนี้วันวิสาขะเนาะ วันแม่นำ วันหยุดพร้อม เอ้ย ก็มาเที่ยววัดละเนาะข้อย มาบาดนี้ ย่าง ย่างมาเรื่อยๆ ปะติโท เริ่มเห็นแม่น้ำโขงแล้วเด้พี่น้อง บาดนี้ พุ้นน่ะ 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 ป๊าด พุ้น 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 แนมเบิ่งติล่ะพุ้น หม่องข้างล่างก็มีเด้นั่น เห็นบ่ พุ้น มีอันกางตอกกางเต็นท์ไว้ อันปล่อยนกปล่อยปลาก็ว่าไป นี่มา บาดนี้มาจอดรองเท้าก่อน บาดนี้พี่น้อง มาจอดรองเท้าก่อน อ้าว จอดรองเท้าแล้วก็สิพาไปย่างเข้ามาทางในเด้อบัดนี้ นี่ หม่องนี้เฮาก็มาบูชาพระ อ้าว ย่างเข้ามาบาดนี้ เข้ามาฮอดอุโบสถพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแล้วเด้อจ้า พุ้น พ่อกับลูกเพิ่นไหว้แมบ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 อยู่พุ้น พุ้นน่ะ ป๊าด คนกำลังมาขนาดใดพี่น้อง ไผมาก็มาแวะสักการะ นั่น ถ่ายรูปแล้วแต่เฮาบาดนี้ ลูกข้อยก็ดีใจหลาย เบิ่งหน้าข้อยดีใจบ่ <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสบาดนี้ ก็พามาเฮ็ดภารกิจต่อมาซะตั๋วบาดนี้ ก็มาให้อาหารปลาซะตั๋วบาดนี้ ลูกข้อยอยากมาหลาย ไกลปานใดเพิ่นก็อยากย่างลงมาพู้น ผู้พ่อเพิ่นก็ว่า มา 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 ย่างลงมา ย่างลงมา นี่ว่าซั่น ย่างนำก้นกันไป พู้น สาบลาบ สาบลาบลงไป อ้ายเพิ่นกับน้องเพิ่นก็ย่างนำก้นกันไป อ้ายเปาก็กางแขนฮ่มให้น้องเด้บาดนี้ ก็ย่างลงมา ย่างลงมาเรื่อยๆ ข้อยก็ย่างไป ฮ้อนก็ฮ้อนอยู่เด้พี่น้อง มายามเที่ยงเนาะ มันก็ฮ้อน ตัวอากาศมันก็ฮ้อนมาบาดนี้ ย่าง ย่างลงมาก็ไกลอยู่เด้พี่น้องเด้ ไผเมื่อยก็นั่งเซาเมื่อยซะก่อนเด้นี่ มากว่าสิมาฮอดอันข้างล่างเนาะ มันก็ไกลเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เขาก็ย่างลงมาพุ้น ปัน ปัน สองคนสิไปฮอดแล้วพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อีพ่อเพิ่นก็ย่างนำก้นกันไปซะแล้วบาดนี้ บาดนี้ พุ้น เอา อีน้อยๆ มันก็ย่างหัน แต่ว่ามันย่างแซงข้อยพุ้นน่ะ ไปฮอดพุ้นละบาดนี้ เอา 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 ถ่าข้อยแหน่พี่น้อง ถ่าข้อยแหน่ ข้อยกำลังลงไป ถ่าข้อยแหน่ติล่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้วบาดนี้ นั่น มาฮอดแล้วเด้บาดนี้ ใกล้สิฮอดละ นั่น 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 เพิ่นคือสิพากันมาปล่อยปลาก็ปล่อยหม่องนี้นะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ข้อยบ่ได้ปล่อยปลา มื้อนี้ข้อยมาให้อาหารปลานี่ นี่ ข้อยพาเบิ่งแม่น้ำโขงนี่ นั่น บ้านลูกข้อยให้อาหารปลาเลย เป็นซุมปลาดุกน้อยๆ นะค่ะ เพิ่นกำลังปล่อยพู้น อันซุมมันอันตอดตามๆ อันเต้นตามๆ อยู่ทางพุ้นก็มีพู้น ก็พาเบิ่งแม่น้ำโขง เบิ่งวิวแม่น้ำโขงติล่ะพี่น้อง อยู่หม่องนี้ อยู่หม่องหน้าวัดนี่ล่ะ อยู่วัดนะ อันวัดปากแซงเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ นี่ เบิ่งติล่ะ บันไดสูงๆ นี่ แบบนี้ล่ะ ถ่ายรูปเซาเมื่อยก่อนข้อย ถ่ายรูปแหน่ ถ่ายรูปแหน่ ว่าซั่นลูกว่า นั่น เป็นจั่งใดบัดนี้ เมื่อยบ่เฒ่า เมื่อยบ่ ถ่ายรูปซะก่อน ว่าซั่น แน่ เมื่อยหลาย เอาถ่ายรูปซะก่อนแก้เมื่อย ยายก็ว่า เอาถ่ายรูปให้อันแม่แหน่ ว่าซั่น ยายว่า สรุปแม่หรือยายนี่ จ้า บาดนี้เฮาก็ถ่ายรูปสุดท้ายแล้วจ้า เมือ